สวัสดี FC ทุกท่านครับพี่น้องแฟนคลับแฟนช่องพี่น้องปองไปสุขุสุขคนครับพี่น้อง วันนี้วันที่ 30 ครับพี่น้องไกลมือไกลเว้นละ เหลือเวลาอีก 2 วันครับพี่น้อง FC เพราะว่ามื้อวันนี้ออกวันที่ 2 พฤษภาคม 2568 มื้อนี้ไปยังแอดนำพาแฟนคลับแฟนช่องไปตามตัวเลขแนวทางของพ่อเพชรพี่น้องเด้อ FC สอบถามมาหลายครับพี่น้องว่าบ่เห็นหน้าแล้วหลายวันหลายแอดตะสัน วันนี้ไปยามแล้วเบิ่งดูเราฝันไปรูปแบบแนวทางของพ่อเพชร โคตรฝันแม่นเลยพี่น้องแต่ว่าหางโดนโดนสิฝันเสียสองงวดแล้วบ่ทันมีแนวทางมาฝากตอนพี่น้อง FC อยู่ มื้อนี้ก็มาตามต่อครับพี่น้องหย่อใส่โค้งสุดท้ายพอดี ว่ารูปแบบแนวทางของพ่อเพชร สิออกมา ลักษณะแนวใดครับพี่น้องแฟนคลับแฟนช่องตรงจิตตรงใจแฟนคลับแฟนช่องบ่ เพราะว่าเหลือเวลาอีก2 มื้อครับพี่น้อง FC 2 วันจะ เป็นมือ โชคมือใช่มือร่ำมือรวยของ FC หรือตัว มือนี้ก็มาตามหยอดใส่โค้งสุดท้ายรูปแบบแนวทางความฝัน เป็นเลขฝันเด้อพี่น้องเด้อ เป็นเลขฝันของพ่อเพชร บ่แม่นเลขสูตรเด้ ต้องอาศัยเพิ่นฝันสักก่อนเพิ่นจังสิเว้าสู่ฟังนะ ถ้าบ่ฝันเพิ่นก็บ่เว้าสู่ฟัง ก่อนอื่นพี่น้อง FC ทุกท่านแอดเองอยากให้พี่น้อง FC กดติดตามทางหน้าช่องไว้นะพี่น้อง FC หลังจากโทรมาสอบถามแนวทางมันบ่ได้บ่ได้จากันเด้อพี่น้องหลังจากแอดเองทำข่าวอยู่จังซี่ล่ะเฮ็ดคลิปอยู่จังซี่ล่ะ แล้วก็บ่ได้เว้าได้จากันสิมาโทรมาสอบถามแนวทางแต่ละสำนัก ก็ให้พี่น้องกดติดตามทางหน้าช่องไว้เลยนะ รูปแบบแนวทางวันนี้ก็มาตามพ่อเพชรครับพี่น้อง FC ได้ยินข่าวว่าฝันแล้วพี่น้องงวดนี้ หลังจากที่หลายงวดที่ผ่านมาบ่ได้เว้าได้จากันเนื่องจากเพิ่นบ่ฝันเพิ่นก็บ่เว้าล่ะพี่น้อง FC เนาะก็เป็นธรรมดาในรูปแบบแนวทางของพ่อเพชรงวดนี้ไปตามแอดเข้าไปครับ บ่มีโอกาสได้ยินบอกกันได้พี่น้อง
เอาสิเลยบ่
เพราะว่าเพิ่นค้าขายเขาต้องย่างน้ำกรดร่องสินะพี่น้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีพ่อเพชรสวัสดีพ่อเพชรโอ้ย
สวัสดี
FC ก็ถามหาอะไรใช่ไหมงวดนี้ไหม
ฮะ ฮะ
FC ก็ถามหาอะไรใช่ไหมงวดนี้ไหม
เออตามหา เฮ็ดหยัง
ฮะ
เอาช่วงประมาณบ่
เออแปลกอีหลีเด้อพี่น้อง FC ผู้ใดก็ถามหาแต่พ่อเพชรงวดนี้บ่มันเลขแล้วสิเข้าอีหลีวะ เออ
เข้าเถอะ
บ่
เอา
กำลังเข้าบ้านเลยสิ
ผ่านมาสองสามรอบนั่นแท็กซี่มาอีกแล้วเห็นบ่
เออ แต่สวดๆเลยเหรอ
ไอ้ไงนั่น มาซื้อเทื่อละ ร้อย
โอ
เทื่อละห้กไม้
ปะโถปะโถ
ซื้อไปวัดที่นั่น
โอ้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 
เพราะเราคนเดียวเด้คนอื่นบ่ฮู้นำเด้
มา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 พอมามา
แล้วสิเอาปีกล้วนๆของมันเด้อ
โอ้ มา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 พอ FC เต็มรถอาญาพี่น้องเหมารถมาซื้อไก่ครับพี่น้อง FC ว่าแม่นธรรมดา นั่นบ่พอ
สายบุญเด้เนี่ย
เอ
สายบุญ
อ
วัดป่าปทุมเขตบ่
โอ้พ่อไปเฮ็ดบุญบ่
แม่น
โอ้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 
ลูกชายเราเป็น อุปัชฌาย์อยู่
โอ้
เอา ร้อยหนึ่ง
น่ะเห็นปะซื้อเลขก็ถือเลขบ่เอาหยังแน่100
โอ้
ปี
อีกอย่างเดียวน่ะเห็นปะ
โอ้
<laughs> จำลูกค้าได้ปะ
จำได้เบิดสุคนดีเลยนะ
เออจำได้เบิด
ขี่รถไกลก็หูตอนนี้พี่น้อง FC
รถไก่กระหู้
พ่อเอาไปใส่เพี้ยนบ่พ่อ
ครับ
เอาไปใส่เพี้ยน ใส่เพี้ยนก็ดีแล้วได้บุญล่ะ
โอ้ยเรามาประจำ
โอ้ลูกค้าประจำ
ทุกวัน เอาหกไม้ ร้อยเดียวแม่
ร้อยหนึ่ง
แล้วก็
100 แล้ววะ
กีฬาเจ้าอย่างอีกบ่
ร้อยหนึ่ง
ขายดีดีเลยพี่น้อง FC
สาม
โอกาสสิไปนั่งเว้ากันนี่ยากชั่วโมงนี่พี่น้อง
สี่
FC ขายดีหลาย
ฮะ สี่มา ห้า
เหมาเบิดเลยพ่อ
หกหกแล้วหกแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกปีกแล้ว เอาอะไรเพิ่มไหมครับ
งวดนี้ได้ตัวไหนพี่
782
นั่น
เอา ทายทำปลอมตัวนี้
โอ้
782กับ64นะ
โอ้ FC มาถามหดหม่อง
กันฮะ
บ่ออกมาเหมาไกลแล้ววะ
ไม่ดีทำพ่อไงครับ รถสามล้อ
โอ้ FC มาถามเอาเลขพร้อมได้ไกลพร้อม โทษบ่ธรรมดาพี่น้องเหมาเบิดอีหลี
เอาอย่างแน่นอนวันนี้เนาะ
บ่พอขายเราไปน้องบ่เนี่ย
สาม เจ้าเอาอย่างอ่ะ
เอาให้เพิ่นก่อนเรือได้เอา
บอก
หรือเอาได้เอานั่นบ่ซั่นแล้ววะ โอ้แล้วอยู่ง่ายกินง่ายดีเด้อพี่น้อง
เอาสิให้ว่าจั่งใดมาหลังเพิ่นสิมาญาติเพิ่นมันก็สิบ่อันซะบ่
<laughs>
แล้วเป็นไก่
เอาห้า
ไปหาเน้นกันล่ะ
ที่ได้วัดลูกอยู่วัดนี่อยู่บ่
บ่
อยู่วัด ทางแป้น
เดี๋ยวไป
สามตัวบางหันไหม
ฮะ
ที่มาของสามตัวบางหัน
โอ้
ฟันว่าจะไหนก็
เขาฝันว่าเพิ่นเขียนให้นั่นล่ะ เพิ่นเขียนให้ตัว
ผู้ใดมาเขียนให้
หลวงปู่
ผู้นี่มันพ่อเฒ่าพ่อบ่หรือจังได
บ่ปู่แท้ๆนี่ล่ะ
อืม
พระ
เพิ่น มา
FC
เออ
ฝันสองรอบสามรอบแล้วกันลืมเนาะ
เออ
นานมาหลายมันลืมตัว
ไอ้ยาพี่น้องนานมาหลายแล้ว
<laughs> ฝัน มันเป็นแต่ว่าอยู่บ่ล่ะ
เว้า
บ่
เออ
เห็นแต่คนตายเด้
เออ
ท้องขึ้น ติดกัน
เออ
เห็นแต่คนตายไปแต่งานศพ
อ่า
เป็นผู้ชายเด้
ผู้ชาย
เออผู้ชายตาย
โอ้
คืนที่สองเข้าไปเห็น ก็นอนในกระโหลงไง
ไผนอน
คนตายตัว
เออ ผู้
นอน
หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชาย
อีกแล้วพี่น้อง
ผมเลยว่ามันจะเป็น50 60ได้บ่
อืม
หรือว่า ถ้าเป็นกระโหลงเพิ่นเอิ้นเพิ่นตีว่าสี่บ่
ครับ
สี่มุมเลยเนาะ
แม่นแม่น
460
เออ
นี่ล่ะหรือ064ประมาณนี้ เออ
460หรือ064
มันมาที่มาของ6446
อ๋อบัดนี้คือว่าเพิ่นมาเขียนให้
ฮะ
คือว่าเพิ่นมา
เพิ่นเขียนให้782
782
82นี่มันก็ตรงกับความฝันด้วยกัน
เออ
ฝันคืนที่สามนี่ฝันว่า นี่ พระเพิ่นมายืนอยู่หม้อง ฟ้าแหล่ยืนอยู่นี่ล่ะ
ครับครับ
มายืนอยู่เนี่ย
อืม
พระองค์ใหญ่ๆดำๆก็ที่ว่ามันตรงกับความฝัน พระก็เป็นแปดเนาะเพิ่นว่า
ครับ แม่นแม่น
พระเป็นแปดที่นี่ ยามมื้อเช้าน่ะตื่นขึ้นมาน่ะ พระครูเพิ่นมายามอีหลี
เออ
เพิ่นมานี่ล่ะนี่
เออ
กับผู้ชายอีก เพราะ ผู้ติดตามเพิ่นล่ะ
ครับ
สี่คน
อ้าว
มีแต่ผู้ชายสี่คนผมเลยว่าเอ้ามันตรงเหรออันที่664หรือว่าแปดเออ
เออ
เพราะว่าเพิ่นก็เลยเอา ก่อนเพิ่นสิกลับ ฉันเพิ่นฉันหยังก่อนเพิ่นสิกลับ
อืม
เพิ่นก็เลยเอา พระเครื่องเอานั่นเอานี่ให้
ครับ
ละ
482ติหรือตัวใดก็เพิ่นมาเขียนให้นะ
เพิ่นเขียนให้นี่782
782พี่น้อง FC แต่ว่าบัดนี้อันฝันเห็นผู้ชายน่ะพ่อเพชรตีเป็น50
กับ64
กับ64
ตรงกัน
อ่ะพี่น้อง FC นี่ล่ะโค้งหย่อใส่โค้งสุดท้ายเลยตัวเพราะว่า FC ก็ถามหาหลายๆ
เออ
แปลกอีหลีเด้อพี่น้อง
แต่ว่าอย่าลืม
FC มื้อนี้
วิ่ง8นะ
เออ
ร่อง0นะ
8สายวิ่งนี่วิ่ง8เลย โอ้ตรงใจครับพี่น้อง
นี่ 8กับมี0ล่ะเลข
ทีนี้เนี่ยแหละฝันเห็นแต่ผู้ชายคนตาย
เด่น 8รอง0
เด่น8รอง 0ทีนี้เนี่ยแหละฝันเห็นแต่คนตายดิ
แมน แมน
อ๋อ
นะ
อ่ะพอเปลี่ยนฝากไว้เป็นแนวทางครับพี่น้อง FC ทุกท่านไปเบิ่งตัวเลขแนวทาง
โชคหมานสู่ผู้สุคนครับ
ขอบบุญขอบคุณพ่อเพชรครับพี่น้อง FC ครับสวัสดีครับไปเบิ่งตัวเลขแนวทางครับพี่น้องครับ
ครับ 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 ดีครับ
พ่อเพชรครับพี่น้อง FC ของพ่อเพชรเด้อ รูปแบบแนวทางชุด3ตัวก็จะเป็น782หลักอาจจะมี2ตัวก็มาเป็น6450กลับหัวลงมาจาก64ก็เป็น94ครับพี่น้อง FC อันนี้คือรูปแบบแนวทางของพ่อเพชรถือว่าหยอดใส่โค้งสุดท้ายเลยแหละครับพี่น้อง FC
บ่ซื้อนำ
เพราะว่า โดนๆเราสิฝันถ้าเราบ่ฝันเราก็บ่บอกสู่ฟังครับพี่น้อง FC อันนี้คือรูปแบบแนวทางของพ่อเพชร ไก่ย่างครับพี่น้อง FC ชุด3ตัว782เพิ่นมาเขียนให้พอดีครับพี่น้อง FC แล้วก็ ชุด 46 กับ 50 นี่เพิ่นฝันเห็นคนตายเห็นแต่ผู้ชายตายพี่น้อง FC เพิ่นตีออกมาเป็น 50 05 โชคหมานร่ำรวยครับพี่น้อง FC คำว่าเป็นเศรษฐีจงเป็นของ FC สุขุสุขคน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ ทั้งช่องเสนอเป็นเพียงแค่สื่อกลางพอผิดเป็นแนวทาง ฝากตอนพี่น้อง FC งวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2568 เจอกันใหม่ครับพี่น้อง FC อย่าลืมน้ำแน่ รูปแบบแนวทางตัดเหรียญได้อพี่น้องเด้อ 782 นี่ตัดเหรียญพี่น้อง FC เพราะว่าตรงจิตตรงใจครับแอดอยู่ เพราะว่าแอดกับมากน้ำอยู่82นี่พี่น้อง FC โชคหมานร่ำรวยครับพี่น้อง FC ครับ